อินทผลัม ใบใหญ่ ปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวนี้พาเพื่อนมาดู อินทผลัม ใบใหญ่นะครับที่ผมซื้อเมล็ดมาจากเน็ตนะครับอันนี้ อันนี้ผมปลูกได้เกือบเดือนเอ้ยเกือบหนึ่งปีแล้วเพื่อน อันนี้ปลูกแบบรากแช่น้ำนะเพื่อนนะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ลูกมันก็เหมือนใบฮีทั่วไปแหละครับแต่เพียงลูกมันจะใหญ่กว่าปกติหน่อย อันนี้ผมปลูกทดลองปลูกแบบรากแช่น้ำนะครับเพื่อนๆ แต่นั้นแช่น้ำยังไงให้เพื่อนดูเดี๋ยวให้เพื่อนดูคือเนี้ยนี่คือพื้นดินนะครับ แต่นี่คือน้ำเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยน้ำ เนี่ย คือระหว่างหน้าพื้นดินกับโคนต้นน้ำเอ่อโคนต้นของต้นอินทผลัมกับน้ำเนี่ย มันสูงกว่ากันประมาณสัก ไม่ถึงคืบอ่ะเพื่อน นะอันนี้ทดลองปลูกครับเพราะเห็นมี สวนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราให้ อินทผลัมเขาได้น้ำไม่เยอะ จะทำให้การปลูกเมล็ดอ่ะ กลายเป็นตัวเมีย ได้ดีกว่าตัวตัวผู้นะครับก็ผมก็เลยคือผมยังไม่มีระบบน้ำนะระบบการการรดน้ำไงที่ดีไงผมก็เลยปลูกแบบให้เขา รากแช่น้ำเลยนะครับ อันนี้ผมปลูกประมาณ แถวหนึ่งประมาณสิบกว่าต้นนะครับเป็นแนวนี้เลย แถวป่ะ ครับ ต้นนู้นไม่ใหญ่เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่หน่อย ต้นนี้ครับ ใบใหญ่นะเพื่อนนะเพาะเมล็ดนะไม่ใช่ ใบใหญ่ เอ่อเป็นไม่ใช่ เอ่อเป็นเนื้อเยื่อนะอันนี้เป็นเพาะเมล็ดครับดูโคนต้นเขา นะ คิดว่าปีหน้าน่าจะเขาน่าจะเริ่มเริ่มแสดงเพศแล้วล่ะว่า เป็นตัวผู้ตัวเมียตัวนี้ใหญ่ไหม ใหญ่หน่อยครับตัวนี้เริ่มเลยนี่ เพื่อนไหมตัวนี้สูงประมาณร่วมสองฟุตอะความสูงเขานี่ อายุเขาจะครบสองจะครบปีแล้ว เดือนหนึ่งครับครบปี นะ นี่สิบเอ็ดเดือนแล้ว อายุเขา ครบสิบเอ็ดเดือนแล้วนะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย นี่เพื่อน นี่ตัวนี้ก็ใหญ่โคนก็ใหญ่นะ นี่ เพื่อนดู ปลูกแบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้ปลูกแบบพิเศษยังไงไม่ได้ขุดหลุม เมตรเมตรนะครับเพื่อนๆผมขุดแค่ ผมขุดหลุมยังไงเลยผมขุดหลุมแค่ประมาณนี้นี่คืบหนึ่ง คืบหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย คืบหนึ่งแล้วขุดหลุมกลมๆมาคืบหนึ่งเนี้ย แล้วผมก็เอาอินทผลัมเนี้ยปลูกเลยเพราะว่าตอนที่ผมชำต้นเขาไว้อะตอนตอนที่ก่อนจะปลูกอะผมชำจาก อ่าขวดน้ำไงขวดน้ำหนึ่งลิตรอะ มันก็กลมประมาณแค่นี้อยู่น้ำนะครับ ผมก็ถอดเอาจากบล็อกขวดน้ำปุ๊บ ผมก็ขุดหลุมประมาณคืบเนี้ยเนี้ยคืบหนึ่งกลมๆลึกก็คือประมาณขวดน้ำ แล้วผมก็แหย่เข้าไปเลยแล้วกลบดิน นะไม่ได้ขุดกว้างเมตรคูณเมตรนะอันนี้ แต่ดูแต่การเติบโตของเขาก็โอเคอยู่นะเพื่อน อันนี้ผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคย อะไรเขาเลย อันนี้ปล่อยธรรมชาติเลย เนี่ยหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีแล้วไม่หนึ่งปีเกือบจะหนึ่งปีแล้วครับ มาอัปเดตให้ดูดูก่อน ว่า การเจริญเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็โอเคนะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ต้นก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม รอบรอบต้นนี้ก็สามนิ้วด้วยมั้งเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางก็หนึ่งนิ้วร่วมสองนิ้วอ่ะเพื่อนต้นใหญ่อยู่นะ อายุไม่ถึงปีนะเพื่อนนะ จะครบปีละอีกเดือนสองเดือนเนี่ย นะ นี่ครับอันนี้ตัวนี้เล็กหน่อย อ่าแต่ว่าตัวนี้มัน ตอนที่ผมปลูกตัวนี้มัน เตี้ยไปหน่อยน้ำเขา น้ำเขาแฉะมากกว่าต้นสองสองต้นนู้น ชุดนู้นคือผมยกโคกสูงแต่ตัวนี้ผมยกโคกเตี้ยไปหน่อย น้ำเขาแฉะ คือปลูกให้รากแช่น้ำแต่ไม่ได้แปลว่าจะให้เขา แฉะน้ำตลอดเวลานะคือหนึ่งความหมายของผมอะคือการแรกแช่น้ำหมายความว่าไงคือ คือต้องการให้รากรากเขาอย่างลึกไปอะ คือให้น้ำมันซึม ให้รากอย่างลึกเข้าไปในดินอย่างเงี้ยให้น้ำเขาเขาได้นับน้ำตลอดเวลาไงถ้าทั่วไปสวนทั่วไปคือหนึ่งปลูกบนอ่าในนาสูงสูงอ่าใน สวนใหญ่ที่เขาใช้น้ำรดอ่ะนั่นคือน้ำคือน้ำรอบๆสวนเขาไม่มีเลยใช่ไหม แล้วเขาใช้น้ำรด ให้น้ำขังใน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 เบ้าของต้นเลยแต่ผมอ่ะแล้วผมอ่ะคือมัน ที่บ้านผมมันมันมันไม่ใช่บ้านดอนอ่ะ มันเชิงกึ่งกึ่งกึ่ง ไม่ไม่ดอนจ๋ามันคือมันน้ำมันเยอะ ผมก็เลยขุดร่องเนี่ยขุดร่องเนี้ยเพื่อนๆขุดร่องนะเนี่ยร่อง กับต้นไม้เนี่ยเนี่ยดูเลย มันห่างกันเนี่ยร่องนะ เห็นไหมเพื่อนอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยระหว่างร่องต้นไม้กับร่องร่องน้ำเนี่ยเห็นไหม มันใกล้เคียงกัน ผมตัวเนี้ยมัน จริงๆตั้งใจไว้จะให้เขา ระหว่างน้ำกับต้นไม้กับต้นอินทผลัมมันห่างความสูงห่างกันประมาณสักฟุตนึง นะ แต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยฝนมันตกเยอะตุลาคมผ่านมามีพายุหลายลูกมากเลย ตกน้ำท่วมตลอดเลย ทำให้โคนเขาแบบฉ่ำน้ำตลอดเวลาเพื่อน การเจริญโตก็เลย เลยไม่ค่อยดีอะ เลยชะงักไปช่วงหนึ่งนะ เนี่ยให้เพื่อนดู ชุดนี้จะเดินน้ำหนักให้เพื่อนดูอีกฝั่งนึงนะเห็นไหม อันนั้นปลูกก่อนสองเดือนน่ะดูต้นโตเบ้อเริ่มเลย คือช่วงเขาเขาหนีพ้นน้ำไปแล้วไงแต่ชุดชุดเนี้ย บะฮีไอ้บะฮีใหญ่ตัวเนี้ยผมปลูกหลังชุดนู้นชุดที่เพื่อนๆเห็นน่ะชุดใหญ่เห็นไหมต้นใหญ่เนี่ยนั่นคือปลูกก่อนสองเดือนนะ อันนี้ปลูกหลัง เนี่ย คือช่วงปลูกอ่ะ ปลูกประมาณธันวาคมมกราธันวาคมปีที่แล้วอ่ะเนี่ย แล้วอาจจะเป็นปลูกช่วงหน้าหนาวด้วยไม่ได้ปลูกช่วงหน้า ช่วงมีนาเมษาช่วงหน้าร้อนเราให้น้ำเขา อาจจะทำให้เขา เนี่ยการรัดตัวมันช้าไง แล้วมาเจอนะเจอฝนอีกอย่างเงี้ยมันก็เลย การเจริญอาจจะช้าหน่อยแล้วผมก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้ อะไรเขาด้วยปล่อยธรรมชาติมากเลย แล้วตุลาที่ผ่านมาฝนก็ตกหนักเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย แต่แต่ว่าเดี๋ยวหลังเนี้ยผมซื้อเครื่องสูบน้ำมาแล้ว ว่าต่อไปคือไม่ต้องกลัวละเดี๋ยวจะสูบน้ำ ให้น้ำมันห่างจากโคนต้นเขาสักประมาณอ่าอย่างน้อยคือหนึ่งฟุตอ่ะ อย่างเงี้ยแต่ของเก่าเนี่ยมันมันคือมันแฉะไงมันแฉะมากไปหน่อย อืมมันไม่ใช่มันไม่ใช่รากแช่น้ำมันมันมันคือมันโคนแฉะไปหน่อยอย่างเงี้ย มันเลยไม่ไม่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวรอหลังธันวาเนี่ยผมก็ จะขุดร่องให้ลึกขึ้นแล้วก็ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูดน้ำ ฝนตกมานี้ก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะครับ ครับโอเคคลิปนี้ก็ คงแค่นี้ครับสำหรับเพื่อนใดก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับ ผมครับไนโก้สวนเกษตรผสานพอเพียงครับอันนี้คือเป็น เกี่ยวกับอินทผลัมบาฮีใหญ่นะครับ ตัวนี้บาฮีใหญ่นะ เพาะเมล็ดนะไม่ใช่เนื้อเยื่อนะเพาะเมล็ดบาฮีใหญ่เพาะเมล็ด ทดลองปลูกแบบรากแช่น้ำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัพวิดีโอนี้ลงในช่อง YouTube ที่ผม จะทำขึ้นในช่องสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงสวนสวนพ่อไปแม่ไหมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบนี้กันครับสวัสดีครับ